มันชัดเจนกับแนวทางการเล่น เพราะว่าตัวที่ตัดบอลได้เนี่ยโคดี้กัปโปก็เร็ว
อืม
นะครับลูดิอาสก็เร็ว
อืม
โมซาร่าก็เร็วดังนั้น
อืม
คนที่จะมาแทนพวกนี้เราจะเห็นเลยว่าต่อจาก เยอร์เกนคล็อปมาเป็นอาร์เนสล็อตวิธีการรูปแบบการทำทีมอ่ะ
อืม
มันจะมีรายละเอียดบางอย่างที่เปลี่ยนไปแต่ว่าโครงและคอนเซปต์ในการเล่น
อืมอืม อืม
มันไม่ต่างกองหลังบิวอัพยังไงตรงกลางเล่นยังไงข้างบนนะครับต้องมีมีผู้เล่นสไตล์แบบไหน
อืม
มันถูกวางไว้ซึ่งคล็อปวางไว้ให้กับสโมสรนั่นแหละ
อืม
และสโมสรก็ยึดเป็นแนวทางว่าหลังจากนี้จะต้องเดินตาม
อืม
สิ่งที่คล็อปทำเพราะอะไรผมถึงกล้าพูดอย่างนั้นเพราะที่ผ่านมามันชัดเจนว่าถ้าไม่มีคล็อปมันไม่มีทางสำเร็จมาถึงจุดนี้
ครับ
มันต้องให้เครดิตเขาเพราะเขาใช้เวลาทำด้วย
อืม
ไม่ใช่เข้ามาปีสองปีก็ได้แชมป์ดังนั้นเนี่ยฟุตบอลมันอยู่ที่ความอดทนและวางระบบแต่มันอดทนกับคนที่ใช่
ครับ อืม
มันก็ถูกเพราะมันจะเห็นทิศทางตลอดเพราะเราก็ตามดูถึงแม้เราเชียร์แมนยูแต่เราเห็นว่าลิเวอร์พูลมันน่ากลัวแน่แต่เราก็ไม่คิดว่า
ครับ
อาร์เนอ สล็อตมาแล้ว อ่ามันจะต่อเนื่องในขนาดนี้อันนี้เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายมาก
อืม ครับ
นะครับก็ยอมรับและสู่ฮกในระบบของสโมสรเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์การหาผู้เล่นการเติมเต็มต่างๆคือไม่ได้เปลี่ยนทีมเยอะ
ครับ
ตลาดรอบนี้คือมีคนเดียวที่เข้ามาทางการก็คือเฟเดริโก เคียซ่า
ครับ
และก็อีกหนึ่งคนมีประตูใช่ไหม
ใช่ใช่
เออไปที่ปล่อยไปให้กับบาเลนเซียอยู่เหมือนเดิมเออไอไอจอจอร์จใช่ไหมจอจอร์จบานาชวิลี่เออของจอร์เจียนะครับก็เท่านี้
ไปเก็บเก็บเวลก่อน อืม
ทำไมอ่ะทำไมมันถึงไปได้แล้วมันดี ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ